พวกแล้วกับ
เรียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันในเมืองที่มีแต่ความอันตรายนะ บลี
เอ้ ย
มีแต่ความอันตรายตรงไหนเนี่ยเจ้ากบเมืองก็ออกจะสวยดีนี่
เมืองสวยก็จริงนะแต่พวกนายดูด้านหลังนี่นะเห็นไหมหมุนๆอยู่นะ
โอ้
เย้
ย
ย
โอ้โห
โอ้หมุนอย่างไว
นั่นแหละการใช้ชีวิตในเมืองนี้นะพวกนายจะต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะเว้ยทุกย่างก้าวทุกการกระทำของพวกนายในเมืองนี้อาจทำให้นายตายได้
เอ้
เอ้ยน่ากลัวจริง
ย
ไม่ถึงหน้าตานายนะ
ๆใช่
ทุกย่างก้าวอันตรายพูดซะฉันไม่กล้าเดินเลยเนี่ยเจ้ากบ
เออไม่กล้าก้าวเท้าไปไหนเลย
จะก็พูดเวอร์ไปงั้นแหละจริงมันก็เดินได้นี่ก็เดิน
อ๋อ
อ้าว
โอ้โหขอนั่งพักหน่อยละกัน
อะไรยังไม่ทำอะไรเลยนั่งพักแล้วแหละนี่และพวกนายดูสิ่งนี้ <laughs> มาถึง <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสิ่งนี้มันอันตรายหรือไม่อันตรายนะลองดูดิว่าทำอะไรกับมันได้บ้าง
เฮ้ย
ไอ้เจ้ากบ
โอ้ยวิธีการอ้วนแบบรวดเร็วฉลามลองทำดูดิอยากดูนายอ้วนมา
ย่า
โอ้ย และนี่ก็เป็นห้องน้ำสาธารณะนะลองเข้ามาดูก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนว่ามีอะไรข้างในมีส้วมและก็นั่งแบบนี้
อ้อ
โอ้
เอ้ย
ยเจ้ากบ
เดี๋ยว
เจ้ากบถูกส้วมดูดไปแล้
เอ้ยจะโดนไปแล้ว
ว
เดี๋ยว
นั่งพร้อมกันเลย
ไปด้วยฉลามไม่จะไปด้วยกันนะ
โอ้
โอ้ย
ย ไปพวกนายเข้าโรงพยาบาลกันเถอะนี่มีโรงพยาบาลให้เราด้วยนะตรงนี้
ถึงเมืองนี้จะอันตรายแต่โรงพยาบาลคงไม่อันตรายหรอกมั้ง
เอานี่เข้ามานี่เลยนี่คืออะไรอ่ะห้องควบคุม MRI พลังงานต่ำอะไรนี่ลองกดดูดิ
มีอะไร
อะไรเนี่ย กดเพื่อเปิดใช้งาน
กดไป
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออไม่มีอะไรเลย
ไอ้ไปนี่บอกว่านี่จะไม่ทำร้ายเลย
ให้ฉันขอนอน
ไอเอเลี่ยน
ตรวจสอบฉันที
เป็นไงบ้างเอเลี่ยนรู้สึกยังไงบ้างเหรอ
ตายแล้วมั้งนี่อ่ะลองกดใช้งานดูโอเคเอ้ยกดไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
สั่นเลยเออ
เอเลี่ยน อ้าว
เอาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่เอ้ยเดี๋ยวฉันลองดูบ้างฉันขอลองดูหน่อย
นี่ฉันจะเลือกพลังงานสูงสุดนะเจ้ากบ
โอเค
เออสุดๆเลย
อ่ะพวกนายใส่พลังงานสูงสุดมานี่เป็นไงวะ
ย่า
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้
ย
ยโอ้ยอะไรกัน โอ้ยเดี๋ยว ขนาดโรงพยาบาลที่เป็นที่ที่แบบจะต้องรักษาพวกเรายังไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ
นี่ร้านอาหารแล้วเนี่ยมาร์คท้องถิ่น
น่าจะเป็นแบบว่าพวกซูเปอร์มาร์เก็ตนะเข้ามาดูดิ
ลองเข้ามาดู
เอ้ยมีน้ำอะไรตรงนี้อ่ะทำไมน้ำนี่เหมือนในแว็กกี้วิสานเลยวะอ่ะกินเลยทุกคนครับ
อ่ะ
เป็นไรไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหน่ากลัวมากหัวโตโหยโอ้ฉลามดูดิเอเลี่ยนกินน้ำนั่นน่ะหัวโตเลยเนี่ยแต่ทำไมเอเลี่ยนไม่ตายวะ
เอเลี่ยนน่าจะมีภูมิต้านทานนะเนี่ยเจ้ากบ
โอ้ยฉันไม่ได้กินโว้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่นี่นี่ตู้เย็นตรงนี้มันมีอะไรแปลกๆด้วยดูดิ
เฮ้ย
โอ้โห
มันเหมือนแบบมีความ
เข้าได้ ไป ไป
เอเลี่ยน
ช่วยฉันที
โอ้ยเปิดประตูให้เอเลี่ยนเปิดประตูให้
เอเลี่ยนกำลังจะแข็งแล
หนาวหนาวจะ
เอเลี่ยน
้ว
เลย
ไม่นะเอเลี่ยนโอ้โหไม่
หนาวอะ
เอเลี่ยน
เอเลี่ยน
ไอ้มันดูด
ไปเอเลี่ยนเราไปทอดกันดีกว่าไหมเอ้ยเรามาดูน้ำนี่ตรงนี้ก็มีอีกน้ำหนึ่งนะลองดูดิว่าน้ำนี้จะเกิดผลอะไรเวลาเรากินทุกคนครับเอามากินด้านนอกแล้วกันก็กว้างกินดอ
กินด้วย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เกิดความอร่อยหรือเปล่าเจ้ากบ
โอ้ยเดี๋ยวหน้าจอมีอะไรเกิดขึ้นโอ้ยทำไมวิ่งเร็วอ่ะ
โอ้โหเนี่ยมันเครื่องดื่มชูกำลังดื่มและดีดนี่นา
โอเคกินไปแบบนี้ทุกคนชูกำลังชูกำลัง
อ่ะ
นี่โอ้ยคึกเว้ยคืนนี้ไม่ต้องหลับโอ้ย
ดูฉันสิเจ้ากบ
โอ้ยโคตรไว
โอ้ย อ๋อเหมือนตอนเราวิ่งหัวใจจะดังมากเลยทุกคนนะโอ้เรียบร้อยชอบมาเราควรเข้าโรงยิมกันนะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงกับร่างกายเวลาโดนอะไรเราจะไม่เป็นอะไรไงเว้ย
เฮ้ย
ได้เลยเจ้ากบี
เป็นความคิดที่ด
ทางไหนอ่ะเดี๋ยวฉลาม
เฮ้ย
ไป
โอ้ย
เจ๊ตายไม่เหมือนกันซะด้วย
ไม่ทำไมนายระเบิดอ่ะ
เอเลี่ยนไหนลองโดนนี่เป็นไงวะมันเหมือนจะไม่เหมือนกันด้วยนะ
ฮัลโหล
ไอ้รอบหนึ่งทุกคนเข้ามาตรงนี้อ้าว
เอาเฮ้ย
เอ้ยฉันลงลิฟต์
เฮ้ย เฮ้ย
เจ๊
อ๋อแล้วก็โอ้โหเหมือนเป็นลิฟต์ลงแมปนะเฮ้ยแป๊บนึงนะเราจะเข้าโรงยิมกันใช่ไหมฉันว่าเราควรเปลี่ยนชุดกันไว้ให้มันเข้ากับการออกกำลังกายหน่อยนะ
รีบตก
เออ
ไปเปลี่ยนชุดกันเลยเอาล่ะและนี่ก็คือชุดเข้ายิมของพวกเรานะ
พวกนายแต่งตัวอะไรกันนี่
เอาก็แบบโชว์กล้ามไงเข้ายิมเข้าฟิตเนสไง
ฉลามนายแต่งอะไรของนายนี่
มาผิดงานป่ะวะเนี่ย
เออ
โอ้ยมีเป็นลู่วิ่งกับที่ยกมาลองดูที่ยกน้ำหนักกันนี้เป็นไงวะ นี่
อ่ะยก
กดหยิบมามันไม่หยิบให้ อ้าว
นี่ไง
โหดูฉลามดิ
กดเกียร์
โอ้ยทำไมไม่หยิบอะไรเลย
นายต้องเลื่อนหาปุ่มที่ขึ้นลูกศรเว้ย
ฉันก็หยิบไม่ได้
ก็เนี่ยคือลูกศรเนี่ยฉันคลิกอยู่เนี่ยเดี๋ยวคลิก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 ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฉันคลิกรอบเดียวก็ได้แล้วนะเนี่ย
แสดงว่านายคือผู้ที่ถูกเลือก
แข็งแกร่งจริงๆ
นี่แข็งแรงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเริ่มเร็วแล้ว
วิ่งออกไปวิ่งออกไปได้ไปเล
ไม่ต่อไปไม่ต่อไปฝึก
ย
เฮ้ยฉันด้วย
ความเร็ว โอ้ย
ไปหาของกินกันดีกว่าพวกเรา
ใช่ มีของกินอะไรบ้าง
ร้านแซลไม่รู้ว่าร้านแซลมอนหรือเปล่า
จะบ้าเหรอนี่มันร้านตัดผม
เอ้ยว่ะนี่ไงเขาเขียนว่าเส้นผม
อ้าว
นายจะกินเส้นผมมา ยินดีต้อนรับครับรับอะไรดี
ขอหัวงอกที่หนึ่งครับ
ว้าย งั้นรับไปเลยหัวงอกของฉันเองจะเกิด
โอ้ย
โอ้โห
เอาไป
นายไม่มีสักเส้นไม่เหรอผมนะอ่ะลองนั่งดูซิตัดผมขอทรงแบบหล่อๆเท่ๆนะ
ไอ้เหี้ยทำไมจะถูกตัดหัวแล้ว
อ้าว ร้านคุณมีตัดหัวด้วยเหรอครับเนี่ยเอเลี่ยน
บริการพิเศษจากทางร้านนะครับ
แล้วดูผมกับผมดีร้านคุณตัดให้ผมเป็นอะไรเนี่ยวัยรุ่นเทสดีอ่ะ
เออนี่ไงทรงนี้กำลังมาแรงจะเกิบ
ตัดออกในนี้ผมไม่ชอบมันปิดตาเกินไปเฮ้ย
ฉันตัดผมไม่ได้
โอ้โหนั่งใหม่นั่งใหม่นั่งนั่งนั่ง
อ่ะลองนั่งใหม่ดู
เออ ถูกตัดหัว
ชอบว่าตัดไม่ได้เพราะเขาในมันใหญ่
เออนั่นดี
ผมอยากดูเจ้าของร้านตัดจังเลยไง
ได้เลยได้เลยมามามานี่นี่
เออเพื่อรอไง
เจ็บอ๋อดูแฟนซีไหมจ๊ะ
มันเหมือนแบบแร่ธาตุออกมาจากหินนะ
โอ้ย เอาทรงอื่นบ้างสิเอาเลยเอาเลย
เออรอทรงอื่นนี้อยากดูทรงอื่นของคน เออหัวโตไปหรือเปล่ามองไม่เห็น
อะไรเนี่ย
ตัดใหม่ตัดใหม่ตัดใหม่เจ็บ
เฮ้ย
ไง
เฮ้ย
ไงผมยาวสรวย
มีอะไรอีกบ้างในร้านในประตูเปิดได้ไหมไม่ได้ทุกคนครับ โอ้ย
โหเอาผิว
ช่วยฉันด้วยรอด
โอ้ย
โอ้โหเอ้ยโหน่ากินจังเลย
เดี๋ยว
อ๋อฉลามย่าง
แล้วนี่คือนั่งรอใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนที่นั่งรอจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะดูดิ
รอด้วยมันไม่น่ามีนะว้าย
ไป
ว้ายเฮ้ย
โอ้โห ไอ้พวกนายปุ่มนี้มันคือปุ่มอะไรอ่ะลองเหยียบดูดิแวะ
เฮ้ย โอ้ย โอเครู้แล้วว่าปุ่มอะไร
หยิบมาดูดิ
หยิบได้เปล่า
เหมือนจะมีลูกศรกดหยิบได้แต่ฉันกดไปก็ไม่มีอะไรเลยอ้าวฉลามทำไมกดได้
เออ
นายกดแล้วนายต้องกดเลขหนึ่งนะเจ้ากบเจ้าเอเลี่ยน
มันไม่มีอะไรขึ้นน่ะ
มันไม่มีอะดิ นายดื่มดินายดื่ม
เออเดิมโชว์นี้จะเกิดอะไรขึ้นมาเกมบั๊กแน่ๆเลย
ดื่ม เอ้ยสีในโลกของฉันเปลี่ยนไป
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ชักเลย
โอ้ยโอ้ย
อ้าวโอ้ยเดี๋ยวฉันขอ reset ตัวนี้แล้วก็ลองกดดูอาจจะเกี่ยวกับการแต่งตัว อ้าวก็ไม่ได้เหมือนเดิมเรากระโดดตรงนี้พร้อมกันเลยไหมให้คอนตีพร้อมกันเลยจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยก็ดีนะ
ได้เลย
1 2 3 อะไร
สองสาม
ไปโอ้ย
อ๋อนึกว่าจะปิว
อ้าวนายไม่ปิวอ่ะ
อ้าวนายไม่ปิวเหรอเอเลี่ยน
เอ้ยฉันไม่ปิวฉันแหลกสลายไปเลยเมื่อกี้
<laughs>
บ้านเข้าได้ปะเออ
ไม่ได้
ตรงรูปปั้นอมองอัดมีปุ่มแดงๆด้วยเว้ย
อะโมกุสมาดูซิ
แบบเดิมหรือเปล่า
เรียกรถพยาบาล
เออเรียกรถพยาบาลคืออะไร
อ้าว
ประชุมฉุกเฉินมาเอ้ยพวกนายลองกดดีมีแชทไว้
ไอ้กดไม่ได้นะเจ้ากบ
เฮ้ยฉันกดไม่ได้
อ๋อแล้วเหมือนคุยกันในเกมเลยอ้าว
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเอามองมาอยู่ข้างหลัง
อ้าวแล้วปุ่มนี่คืออะไรเอเลียน
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันกดไม่ได้อีกแล้ว
ไอ้ฉลามกดดี
อ้าวอันนี้แน่กดไม่ได้เหมือนกันเจ้ากบ
ไป
เฮ้ย
อ้าวลงมาจากข้างบน
นี่แน่นี่แน
นี่ไง่ ไปแล้วโอ้โห
จ้า
อ้าวเรียบร้อยแบนเลย
นายมันเป็นคนไม่มีบุญ
แบนเลย
ซ่อมอัตโนมัติของบ๊อบบี้อย่างนั้นนะคืออะไรที่ซ่อมรถอ่ะ
เอออาจจะใช่
อะไรฉลาม
จะกลายเป็นมนุษย์กลวยแล้วเจ้ากบฉันนี่แหละคือคนที่จะหยุดรถทุกคันนะ
เฮ้ย อ๋อ
ฉันเป็นด้วยรับจ้างเสริม
เออใช่ฉันเป็นด้วยรับจ้างเสริมสอง ร้อย
ไปแล้วถ้ามายืนด้านหลังเครื่องจะเกิดอะไรขึ้นไหม อ๋อมันจะโดนโดดโอเค ลองมาดูซิว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ยจะมีอะไรให้เราเรียนรู้
เข้าไปดู
เฮ้ยเหมือนเป็นแบบที่เลี้ยงเด็กเลยอ่ะดูดิมีคอกเด็กตรงนี้
แว
โอเว โอเว
แว
เฮ้ยล้อ
โอเ
แ
ก่อนเดี๋ยวต่อย
ว
ว
เลยนะ
ว้าย
ล้อก่อน
พี่เลี้ยงโหดจังเลยอ่ะโอเว
เงียบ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 เว้ย
แวหนูหิวอ่ะหิว
แม่
เฮ้ยเดี๋ยวต่อยเลยนี่
หิว
อยากกินนมอยากกินนม
นี่กระทืบกระทืบนี่แน่นี่แน
โอ้โห่ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรเนี่ยมีแค่เตียงเด็กเองเหรอเนี่ย
ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยทำไมตรงนี้มันแปลกๆวะนี่เหมือนเป็นสนามได้หรือเปล่าเพราะว่ามีสแตนให้นางเอ้ยมีดาบ
โอ้
อ๋อต่อสู้กันได้ตรงนี้เหรอ
สงสัยต้องตัดสินแล้วว่าพวกเราใครหล่อที่สุด
โอเคมา
เออ
เตรียมตัวเลยมา1 2 3เล่มใครหล่อสุดชนะหล่อสุดนะ
ไอ อาจารย์
เอ้ยเดี๋ยวนี่มันเครื่องอะไรเครื่องตัดหญ้าแล้วบ้านี่ ทำอะไรได้
โอ้ยโอ้ยจะกอบโอ้ย
โอ้โหโดนบดออกมาเป็นเศษเนื้ออันตรายจริงเมืองนี้เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพวกนายมาดูนี่ก่อนแป๊บนึงมาดูนี่กันตรงนี้มีน้ำรั่วแล้วก็มีเป็นสายไฟฟ้าตรงนี้นะอยากจะรู้ว่าถ้าเดินเข้าไปจะช็อตไหมวะ
เฮ้ยฉลาม
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้
ในบ้านนี้มีบันไดขึ้นมาตรงนี้เอ้ยเข้าได้พวกนาย
โอ้
ที่นี่คืออะไรกันแน่แสดงให้ฉันเห็นซะสิ
มีอะไรเฮ้ย
เอ้ยมีเป็น
เฮ้ย
ตู้อบล่ะ
นี่แน่เลยเข้าไปดูโอ้
โอ้ย
ย โอ้ยจะกอบ
โอ้โหทำไม
เฮ้ยเจ้ากบถูกขังแล้ว
โอ้โหมาตกนรก
เจ้ากบปลอดภัยแต่เอเลี่ยนเป็นฐานกันเหรอเนี่ย
กินได้เลยครับ
โอ้ยหอมกลุ่นจากเตาเอ้ยร้านเกมอ่ะเนี่ยเอ้ยเข้าไปเล่นส
โอ้
ิ
เข้าไปเล่นเล
ยของโปรด
ย
อ้าว
อ้าว ปิดทำการนะ
ไหนต้องลองไปหลังร้านสิเผื่อมีประตูให้เข้า
เออใช่หลังร้านดูเขาอาจจะไม่เปิดให้เด็กๆเข้าแต่ว่า
แต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้เข้าอยู่ดี
เฮ้ยตรงนี้มีบันไดเว้ย
เอ้ยปีนขึ้นหลังคาเลยปีนขึ้นหลังคาไม่ยอมไม่อยากเล่นเกม
เฮ้ย เฮ้ยอยากเล่นสุดๆ
เจ้
โอ้ยพวกนายดูดิด้านบนนี้ไม่ได้มีประตูแต่ว่ามีเครื่องนี้
เฮ้ย
พวกนายลองทายสิฉันจะโดนเป้าบนหรือเป้าล่าง
อ๋อมันต้องยิงไปตรงนั้นแหละ
ฉันว่าโดนเป้าล่างอันนายหนักอ่ะ
เอ้ยฉันก็ว่างั้นแหละ
เอ้ย
เฮ้ยฉันทายว่าเป้าบนเว้ยไปเล
คืออะไร
ย
อ้าว
อ้าว หล่นตรงนี้ เดี๋ยวฉันลองมากเดี๋ยวฉันลองมากตัวฉันน่าจะเบากว่าฉลาม
เออมาไปเลยเจ้ากบ
มาเตรียมตัว ยิงได้เอ้ยโอ้โหย
จับ หิว คุณตำรวจครับผมมาแจ้งความ
มาแจ้งความหน่อยเมืองนี้มีแต่สิ่งอันตรายนะ
มีแต่อะไรก็ไม่รู้อันตรายเฮ้ย
อ้าวไม่มีตำรวจแต่มีเค้กเลยนะ
อ๋อความรอบความตายแน่เลยนี่
<laughs> อ่ะลองดูดิลองคลิกดูโอเค
เฮ้ย ขอชิมเค้กหน่อยนะครับเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
ว่าเราผลิตเค้กได้ไอ้อยากรู้ว่าไอ้นี่มันสามารถเล่นอะไรกับมันได้ไหมโอ้ยเอเลี่ยนอย่ามาชนฉันนะ
เฮ้ยฉันไม่ชนหรอก
เออเราลองลงคอนเทนเนอร์ด้านล่างไหม
ลองกระโดดลงไปดี
ย่า
ไอ้ก็ไม่มีอะไรนะเอ๊ะ
ถึงบนเคจะไม่มีอะไรแต่ตรงนี้มีแฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ยของโปรดนายเลยนี่
ประเด็นคือเป็นแฮมเบอร์เกอร์มือสองด้วยเนี่ย
เออ
มีรอยกัดมาด้วย โอ้โหเดี๋ยว <laughs> กี่ทีวะ
งำกินให้ท้องแตกตายไปเล
โอ้โห
ย
very big
เฮ้ยแล้วเราไปออกกำลังกายกันไหมจะเกิบ
โอ้ยังจะไปอีกอ่ะเราลองโดดที่สูงนี่ตายไหมเกมนี้สมจริงไหม เออไม่สมจริงนะครับไอ้นี่ออกกำลังกายเลยนี่มีอะไรตรงนี้
เออนี่ไม่รู้วิ่ง
เอากำลังกายเลยโตขึ้น
เนี่ย
วิ
โอ
ว
เนี่ย้
แข็งแรงมาก ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เล่น
เฮ้ย
โอ้โหสไลด์
โอ้ย
โอ้โหโอ้ยหลังแดงเออ
โอ้ตัวแดง
อย่า <laughs> เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
มีเขียนกำกับด้วยมนุษย์ธรรมดา
อ้าวเดี๋ยว
อ้าว
อ้าว
เอาหายตัวไปไหน
เฮ้ย
เอเลียนนี่ขี่หลังเลย
เออขี่ด้วยเอ้ยเดี๋ยวโหแล้วก็มีพ่อเรียกมารับมือ ว่ะโอ้โหทะเลสวยงามว่ะ
บ้านเกิดเมือง
โอ้ยบ้านเกิดกลับบ้านเกิดเลย
เฮ้ย อ๋อสามารถ
เอเลี่ยนเรามานั่งนี่เธอมา
แม่นี่นอนริมหาดทราย
นี่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยร้อน
เฮ้ยโอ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 ้ย
โอ้ย โอ้แดดที่นี่แรงเนาะเอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ทุกคนครับพอแค่นี้กันแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะดูเกมนี้อีกก็เดี๋ยวมาเล่นต่อนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีการตายที่โคตรเยอะเลยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น เฮ้ยกล้วยทอด
โอ
เออมันจะมีอะไรไหมเนี่ยไอ้ย
้